แกงเทโพที่หลายคนเรียกร้องค่ะ หญิงสวัสดีค่ะ กินแกงกะทิกับหมูติดมันยังไงให้ไม่รู้สึกผิดค่ะ ก็ต้องจัดโกโก้เพอร์เม่เป็นตัวช่วยในเรื่องของไขมันจะช่วยเรื่องคุมหิวเรื่องแป้งแล้วก็ลดสัดส่วนค่ะ
จะ ก่อนนอน
ก็จัดดีท็อกลดบวมขับโซเดียมนะคะ ผักบุ้งไทยค่ะ หญิงจะเลือกเฉพาะยอดนะคะ จะเอาประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของใบก็เด็ดไว้ได้เลยนะคะ
ใน
เตรียมน้ำผสมเกลือไว้ค่ะ เพื่อแช่ผักบุ้ง หญิงจะเอามีดมาทุบๆผักบุ้งให้เขาน่วมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จัดการหั่นแช่น้ำผสมเกลือไว้ได้เลยค่ะ จะช่วยป้องกันผักบุ้งดำนะคะ
ค่ะ
น้องเพชรกี้ค่ะ กินผักทุกชนิดเลยค่ะ แต่ไม่กินแครอทค่ะ น้องไม่ชอบกินแครอทนะคะ ลูกมะกรูดค่ะ หญิงจะใช้ 3 ลูกเลยนะคะ ชิ้นส่วนของหมูที่จะใช้วันนี้ หญิงจะเลือกเป็นหมูติดมันค่ะ เอามาทำแกงเทโพกินนะคะ หญิงว่าอร่อยเด็ดมากเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ หญิงจะเอาหมูมาคั่วในกระทะแบบนี้ค่ะ ให้หมูส่งกลิ่นหอมแล้วใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปค่ะตามด้วยน้ำกะทินะคะ
ค่ะ
ใครจะใช้น้ำพริกแกงกะทิก็ได้นะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะหญิงจะปรุงรสรอบแรกด้วยการใส่น้ำปลาค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยการใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งเกินไปค่อยๆเติมน้ำเปล่าได้ค่ะ หญิงจะปิดฝาตุ๋นไว้จนกว่าเนื้อหมูของเราจะเริ่มเปื่อยเลยนะคะ ตามด้วยการใส่ผักบุ้งของเราลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยหรือขาดความเข้มข้น สามารถค่อยๆเติมน้ำกะทิหรือหางกะทิลงไปได้ค่ะ ได้ระดับน้ำพอดีน้ำพอดีเนื้อแล้ว บีบลูกมะกรูดลงไปค่ะ เพื่อจะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติเปรี้ยวค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปิดฝารอจนกว่าผักบุ้งของเราจะสุกเปื่อยเลยนะคะ ระดับความเปื่อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ชิมรสดูนะคะ ขาดเค็มก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ขาดหวานก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ บ้านใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่น้ำตาลปกติได้เลยนะคะ แต่หญิงว่าน้ำตาลมะพร้าวจะช่วยเพิ่มให้กับข้าวของเรามีรสชาติกลมกล่อมดีค่ะ ไม่หวานโดดด้วยนะคะ บ้านใครยังไม่เคยซื้อมากินก็ลองซื้อมาไว้ทำกับข้าวกันดูได้ค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟแกงเทโพของเราใส่จานกันได้เลยนะคะ วันนี้หญิงก็ทำกับข้าวน้อยเหมือนเดิมค่ะทำแค่หนึ่งอย่างนะคะ แฟนของหญิงได้ชิมไปแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แฟนบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากค่ะ วันนี้ให้ย่าแฟนมาการันตีความอร่อยด้วยค่ะ เวลาที่หญิงทำอาหารนะคะ หญิงจะเน้นเครื่องค่ะ แล้วหญิงจะพิถีพิถันในการรอค่ะ อย่างเช่นแกงเทโพนะคะ หญิงก็จะชอบแกงให้เนื้อหมูเขามีความเปื่อยนุ่ม ดูดกับน้ำแกงนะคะ น้ำกะทิให้เข้าน้ำเข้าเนื้อดีเลยค่ะ ที่บ้านหญิงยังมีแกงเป็ดนะคะ ที่เหลือจากเมนูเมื่อวานค่ะ วันนี้ก็เอามากินเสริมด้วยนะคะ เวลาที่มานั่งกินข้าวนะคะ น้องเพชรกี้ก็จะเอาหน้ามาอ้อนที่ขาแบบนี้ค่ะ จะมาขออาหารกินทุกครั้งที่หญิงกินข้าวนะคะ แต่หญิงไม่เคยให้กินอาหารคนนะคะ หญิงจะให้น้องกินแค่ผักและผลไม้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูเบิ้ลข้าวนะคะ เมนูนี้ไปซื้อกินนะคะ ก็ยังได้รสชาติที่ไม่เข้มข้นถึงใจค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ แน่นอนค่ะ แฟนของหญิงต้องจัดไป 3 จานค่ะ ส่วนตัวหญิงก็เบิ้ลข้าวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้หญิงกินข้าว 2 จานตลอดเลยค่ะ ความจริงก็อิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเมนูโดนใจค่ะ ก็เลยต้องเบิ้ลข้าวนิดนึงค่ะ เผื่อบ้านไหนยังคิดเมนูทำกับข้าวไม่ออกอย่าลืมจัดเมนูแกงเทโพนะคะ หญิงไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ